สวัสดีค่ะ หายไปนานเลย วันนี้มาโชว์อวดต้นไม้ <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้กุมารทองเรียกทรัพย์นะคะ อันนี้คือกุมารทองเรียกทรัพย์นะที่เห็นเนี่ย นะ แล้วก็เขาก็ให้โชคมาแล้ว พอให้โชคมาแล้วก็มีหน่ออ่อนของเขาเกิดขึ้นตามมา นี่ก็เลยแยกมาเป็น กุมารตัวเล็กๆสององค์ แยกออกมาแล้วนะคะ ก็มาไว้ใน กระถางเล็กเพื่อที่จะให้เขาเติบโตเป็นกอใหญ่ต่อไป ก็ถือว่า กุมารทองเรียกทรัพย์ กระถางนี้นี่ให้โชคทั้งให้ค่าตัวคืนแล้วก็ ให้กำไรด้วยเพราะว่าแยกหน่อมาได้อีกตั้งสองหน่อนะ เดี๋ยวก็จะหาวิธีแยกต่อไปอีกกระถางหนึ่งนะ วันนี้เอามาอนุบาลไว้สองหน่อก่อนนะคะ ก็ อันที่ได้มากระถางที่ได้มากระถางแรกก็ปิดทองเรียกลาภนะคะ สวัสดีค่ะคุณเต้นะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ <laughs> วันนี้มาอวดต้นไม้นิดหน่อยนะคะ ไม่มีอะไรเฉพาะกิจนะคะ เพราะว่า มีต้นไม้ที่ดูแลไว้แล้วมันออกสวยดีนะ ก็เลยมาโชว์นะอันนี้คือปิดทองเร่งลาภนะคะ แล้วก็ เสกน้ำรดเอาไว้ทุกวันนะ แล้วก็ แยกต้นมา แล้วก็อันนี้เป็นว่านจูงนาง นะคะที่ซื้อเง่ามาปลูก ว่านจูงนางหรือกำปองดิน ซึ่งออกดอกนะสวย แต่ว่าอันนี้ยังไม่ออกดอกนะเพิ่งต้นเพิ่งงอกออกมา แล้วก็อันนี้มีหน่อเล็กๆเห็นไหมหน่อเล็กๆ <laughs> หน่อเล็กๆก็จะกำลังผุดขึ้นมานะคะ ก็คาดว่าอีกสัก 2-3 สัปดาห์ก็คงจะล้นกระถางนะ เพราะว่า เขา ก็เติบโตไวเนาะ แล้วก็เราก็ให้ปุ๋ยให้อะไรดี ให้ปุ๋ยอะไรรู้ไหม มันมีปุ๋ยละลายช้าที่เป็นเม็ดเม็ดนะเห็นไหมเห็นไหม เม็ดเม็ดเล็กๆเนี่ยค่ะ ปุ๋ยละลายช้านะ แล้วก็เราให้สปอนเซอร์ก็คือใส่สปอนเซอร์ที่เรากินเนี่ย น้ำเหลืองๆเนี่ยที่เรากินเวลาเสียเหงื่ออะไรอย่างเงี้ย ใส่ฝาหนึ่งวันละฝาวันละฝาก็คือโดบเขาอะนะอันนี้เป็นคล้านางพิมพ์ คล้านางพิมพ์นี่ เราย้ายกระถางเล็กนะ ย้ายจากกระถางเล็กมาใส่กระถางใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะ ตอนนี้เขานอนหลับอยู่ค่ะ เนี่ยคล้าเนี่ยเวลาคล้าเขาหุบใบอย่างเงี้ยเห็นไหม ก็คือเขาเรียก คล้านอนหลับ <laughs> คล้าจะหุบใบได้นะคะ แล้วก็ เหมือนกับหลับพักผ่อนในตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะนี่คือคล้านางพิมพ์คล้านางพิมพ์เนี่ยจะแตกต่างจากขุนแผนก็คือคล้านางพิมพ์เนี่ย จะมีสีชมพู เนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะคะสีเขาจะเป็นสีชมพู ตรงบริเวณริ้วๆหลายคนก็จะงงๆนะไม่รู้ว่าจะแยกแยะยังไงนะ นะคะ เนี่ยมันจะมีริ้วสีชมพูเดี๋ยวถ้าเราเห็น แต่ถ้าขุนแผนเนี่ยเขาจะเป็นสีขาวล้วนเป็นริ้วๆๆๆไปนะอันนี้นางพิมพ์นะ นางพิมพ์นี่ให้ความ ให้สรรพคุณก็คือเป็นไม้ที่เสน่ห์เมตตามหานิยมปลูกไว้สำหรับบ้านเรือนที่ค้าขายก็ค้าขายดีเรียกโชคเรียกลาภเรียก ลูกค้าอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะตระกูลเดียวแบบเดียวกับค้าขุนแผนเนาะก็คล้ายๆกันนะส่วนจูงนางเนี่ยนะคะจูงนางนี่ก็เป็นด้านเสน่ห์นะ เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวจะเป็นส่วนใหญ่จูงนางเนี่ยเขาจะมักจะใช้หัว หรือว่าดอกในการ ทำบางทีดอกเนี่ยเอาไปแช่น้ำมันจันทร์ทำเป็นเหมือนกับ อะไรล่ะพกแต้มเนื้อแต้มตัวเวลาไปหาสาวหาหนุ่มอันนี้คือเป็นตำราโบราณเลยนะคะพวกนักเลงชายหญิงเขาใช้คำว่าอย่างนี้นักเลงชายหญิงเวลาที่จะไปจีบหนุ่มจีบสาวอ่ะเขาจะใช้หัวว่านจูงนางเนี่ยพกไปด้วยหรือไม่ก็ใช้ ดอกของว่านเนี่ยแช่น้ำมันจันนะเขามีวิธีหุงน้ำมันจันนะเสร็จแล้วก็เวลาจะออกไปหาสาววันนี้ไปหาสาวใช่ไหมก็เอาน้ำมันจันมาแต้มหน้าผากบ้าง แต้มผมบ้างแล้วก็มีคาถากำกับ <laughs> นี่ก็คือสรรพคุณที่เราศึกษามาเนี่ยเห็นไหมจูงนางนี่ก็ดีทางด้านค้าขายด้วยนะคะเวลาเราไปเจรจาต้าอวย อย่างพวกนายหน้าพวกเซลล์เงี้ยเราอยากให้คนรักเราซื้อของเราพวกจูงนางเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ส่วนกุมารทองเรียกทรัพย์ ก็ที่ผ่านมาก็แสดงอภินิหารให้เห็นแล้วว่าคืนค่าตัวมาให้คือค่าตัวเขา80 บาทนะเขาก็คืนค่าตัวมาให้แถมให้กำไรเรามาอีกหลายร้อยเลยนะคะเขาก็คงจะดีเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภแหละถ้าใครแบบว่าชอบทางหวยทางตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะขอลองขอดูได้นะเพราะอีกไม่นานหวยก็ออก <laughs> กุมารทอง อันนี้ก็เล็กๆนะก็น่ารักดีน่ารักดี นะคะวันนี้มาอวดต้นไม้ไม่มีอะไรหรอกนะไม่ได้ไลฟ์นานกว่า จะเรื้อไป <laughs> นะ แล้วก็เดี๋ยวค่ะอีกไม่นานก็จะกลับมาพูดคุยสนทนากันเหมือนเดิมนะคะสำหรับทุกท่านนะที่ถึง Stephan Nai นะ เอาล่ะวันนี้ไปแค่นี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวมีต้นไม้อะไรเพิ่มมาอีกก็จะมาอวดกันนะคะสวัสดีค่ะ